ปฐมกำเนิดนพเคราะห์เทวดาคุ้มครองดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์ เทพยดาพระเสาร์เป็นเทพยดาประจำตัวของท่านที่เกิดในวันเสาร์ท่านที่เกิดในราศีมังกรเป็นเทพเจ้าแห่งการกสิกรรมและอุตสาหกรรมเป็นเทพเจ้าแห่งผู้นำและผู้มีอำนาจ ตามหลักเทวกำเนิดเทวดาพระเสาร์เป็นเทวดาประจำตัวของท่านที่เกิดในวันเสาร์ท่านที่เกิดในราศีมังกรเพราะท่านที่เกิดในราศีมังกรคือท่านที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่16 มกราคมถึง 16 กุมภาพันธ์โดยประมาณในช่วงดังกล่าวนี้ก็จะมีอิทธิพลของราศีมังกรบ้างก็อาจจะเคลื่อนไปบ้างเช่น14 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์หรือ 12 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์แล้วแต่ว่าปีพ.ศ.ใดก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนแตกต่างกันไปราศีมังกรนั้นก็จะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในราศีมังกรก็เลยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำที่คุ้มครองท่านเช่นเดียวกับท่านที่เกิดในวันเสาร์หลักเทวกำเนิดเทวดาพระเสาร์กำเนิดจากพระอิศวรหรือพระศิวะนำเอาเสือหรือเรียกว่าพยัคฆ์10 ตัวมาป่นให้เป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีดำหรือสีม่วงซึ่งเป็นสีประจำตัวขององค์พระเสาร์ประพรมในน้ำอมฤตชุบชีพขึ้นมาเทพพระเสาร์มีร่างกายสีดำคล้ำสองพระกรบ้างถือธนูหรือตรีศูลประดับอาภรณ์รัตนินทรงพระยักษ์หรือเสืออยู่ในวิมานสีมรกต รักษาเขาพระสุเมรุราชด้านทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นเทพเจ้าแห่งการกสิกรรมอุตสาหกรรมและเทพเจ้าแห่งการอำนาจและบารมีปรัชญาในทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดเจนว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาซึ่งมีทิศประจำได้กล่าวไปแล้วทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศหรดีธาตุประจำตัวของเทพพระเสาร์หรือดาวเสาร์คือธาตุไฟคุณสมบัติด้านบวกเนี่ยพระเสาร์เป็นตัวแทนแห่งความยากลำบากความอดทนอดกลั้นความมีอำนาจการวางแผนการเป็นบุคคลผู้ระมัดระวังความรักสันโดษรักสงบมัธยัสถ์หนักแน่นมั่นคงความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยมิสามารถเปลี่ยนใจและอารมณ์ของจะเป็นบุคคลที่ตรงไปตรงมาจริงจังอนุรักษ์นิยมเสียงดังกล้าได้กล้าเสียยกตัวอย่างเช่นคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยถึงจะเกิดวันพฤหัสบดีแต่ก็เป็นคนลัคนาอยู่ในราศีมังกรที่มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาพี่แอสสมบัติเมธานีเกิดวันอะไรก็ตามทีแต่อยู่ราศีมังกรก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เช่นด้วยเช่นเดียวกันก็เหมือนกับมีเทพเจ้าพระเสาร์เป็นเทพเจ้าประจำตัวก็จะมีบุคลิกที่ตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียจริงจังแล้วนับวันเวลาที่ผ่านไปก็ยังมีบุคลิกลักษณะนิสัยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงท่านที่เกิดในวันเสาร์มักมีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงอกผายไหล่ผึ่งเดินสง่างามดุจพญาเสือโคร่งมีลักษณะผิวเนื้อดำแดงหรือค่อนข้างดำคนที่ผิวขาวจะมีน้อยรูปร่างทะมึนสูงใหญ่เป็นบุคคลที่หัวโบราณอนุรักษ์นิยมรักใครจริงจังชอบของเก่าเป็นบุคคลที่มีความอดทนอดกลั้นดีหนักเอาเบาสู้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมีน้ำใจหรือจิตใจที่ดีเอื้อเฟื้ออาทรช่วยเหลือ คุณสมบัติด้านลบมักเป็นคนจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นอาฆาตพยาบาทเป็นคนคิดมากขี้วิตกกังวลรวมทั้งเป็นคนละเอียดรอบคอบอยู่ในคนคนเดียวกันและมักเป็นคนที่ไม่ลืมเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาจึงมักเป็นบุคคลที่ช่างคิดและช่างเก็บความทุกข์ตัวแทนบุคคลของท่านที่เกิดในวันเสาร์ได้แก่ช่างก่อสร้างกรรมกรคนขายถ่านสัปเหร่อพนักงานขับรถไฟคนที่มีความรับผิดชอบสูงๆคนที่ต้องทำงานนี่มีความอดทนอดกลั้นมากทำงานเหนื่อยยากเป็นชนชั้นกรรมกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนตลอดจนพวกมิจฉาชีพหรือพระเองก็ตามทีก็มักจะเกิดวันเสาร์เพราะเป็นผู้ที่ต้องรับความทุกข์เป็นที่พึ่งพาของประชาชนและคนโดยทั่วไปและยังรวมไปถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนแบกหามคนขายของชำคนตัดฟืนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเครื่องปั้นดินเผาอาชีพที่มีความรับผิดชอบหนักหรือสูงมากๆไม่มีเวลาพักผ่อนเช่นนายกรัฐมนตรีเองก็ตามทีผมได้บอกไปแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าผู้บังคับบัญชาการอาหารหน่วยผู้อำนวยการโรงงานหรือผู้อำนวยการตลอดจนคนที่มีความทุกข์ต่างๆหรือต้องรับความทุกข์คนเป็นหมู่มากก็จะมักจะได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์คือเกิดราศีมังกรหรือเกิดในวันเสาร์เองโดยตรงก็ตามทีหรือในดวงชะตาผูกดวงแล้วมีดาวเสาร์กุมจุดเกิดก็ตามที สีประจำตัวของท่านที่เกิดวันเสาร์ได้แก่สีม่วงสีดำ อัญมณีได้แก่นิล พระประจำตัวได้แก่พระพุทธรูปปางนาคปกซึ่งถ้าท่านจะบูชาให้เกิดเป็นสิริมงคลก็ควรจะไปหาบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเป็นพระประจำตัวควรจะมีพระองค์นี้ไว้ประจำตัวประจำตนประจำบ้านหรือสร้างพระองค์นี้ไว้ถวายวัดก็เป็นมหามงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ท่านที่เกิดราศีมังกรหรือมีดาวเสาร์เด่นในดวงชะตาคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุคู่สมพลท่านที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะเห็นได้ว่ามีคู่มิตรที่เกื้อกูลต่อกันคือโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าเสาร์กับราหูเป็นมิตรต่อกันแปลว่าท่านที่เกิดในวันเสาร์ท่านเกิดในราศีมังกรที่มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวจะเป็นมิตรกับท่านที่เกิดในราศีกุมที่มีราหูเป็นดาวประจำตัวหรือท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนก็จะเกื้อกูลส่งเสริมให้มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทั้งการงานและชีวิตคู่ศัตรูแปลว่าเป็นคู่ที่ขัดแย้งขัดดวงต่อกันไม่รุ่งเรืองเมื่อทำงานร่วมกันได้แก่ผู้ที่มีปัญหาและอุปสรรคเสาร์เนี่ยมีปัญหาและมีอุปสรรคกับศุกร์เป็นคู่ศัตรูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจะไม่เกื้อกูลต่อกันรวมทั้งที่เกิดในราศีพฤษภราศีตุลที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวก็จะมีความเป็นคู่ขัดแย้งกับท่านที่เกิดในวันเสาร์หรือท่านที่เกิดในราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันคู่ธาตุคือคู่ที่เกื้อกูลกันได้อย่างดีตามปรัชญานั้นได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าคู่ธาตุของพระเสาร์คือคู่ธาตุไฟอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟเพราะฉะนั้นบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์หรือบุคคลที่เกิดในราศีสิงห์ก็จะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟเป็นคู่ธาตุเกื้อกูลกับท่านที่เกิดในวันเสาร์หรือท่านที่เกิดในราศีมังกรคู่สมพลคือคู่ที่มีกำลังของดาวเกื้อกูลกันถึง27เป็นกำลังที่จะเป็นคู่สมพลท่านที่เกิดในวันเสาร์มีกำลัง10ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันมีกำลัง17รวมแล้วกันแล้วได้27เป็นคู่สมพลที่เกื้อกูลต่อกันท่านที่เกิดในวันเสาร์หากทำงานร่วมกับคนเกิดในวันพุธกลางวันหรือคนเกิดราศีเมถุนราศีกันก็จะเกื้อกูลต่อกันครับเอาละครับต่อไปเป็นจังหวะชีวิตลีลาชีวิตในช่วงต่างๆครับวัยต้นชีวิตถึงอายุ15ปีมักจะเป็นคนขี้โรคท่านทั้งหลายที่เกิดในวันเสาร์มักจะต้องถูกยกให้เป็นลูกพระลูกฤาษี หรืออะไรก็ตามทีเพื่อให้เป็นคนแคล้วคลาดจากพยันตรายจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุต่างๆบางก็ยกให้เป็นลูกของพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรเพราะบางคนเกิดมานั้นอาจจะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่หรือเป็นคนที่ขี้โรคตั้งแต่เด็กอายุ 16-25 ปีเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่เรียนบ่อยมีปัญหาสุขภาพและเกิดอุบัติเหตุเป็นครั้งคราวต้องระมัดระวังปัญหาในทางเพศมักถูกเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะท่านที่เป็นลูกเลี้ยงมักถูกทำร้ายร่างกายควรทำบุญถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรในช่วงนี้มากๆจะเป็นมงคลอายุช่วง 31-38 ปีเนี่ยเป็นจังหวะที่เหมาะกับการมีครอบครัวมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างให้ประสบความสำเร็จมีปัญหาที่เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับขาระวังของมีคมอายุ 40-45 ปีชีวิตจะรุ่งโรจน์มากประสบความสำเร็จในเรื่องการงานใครยังไม่มีคู่ครองจังหวะนี้ก็จะได้ครองคู่อย่างสมหวังหลายท่านจะพบคู่ครองเมื่ออายุมากไม่ว่าจะเป็นคู่ครองชาติเดียวกันหรือต่างชาติก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นจังหวะและวัยที่เหมาะสมช่วงอายุ 46-48 ปีไม่ควรเริ่มต้นงานใหม่ๆควรดูแลเรื่องสุขภาพในช่วงชีวิตอื่นๆกับเคล็ดเกร็ดมงคลอื่นๆนั้นยังมีอีกมากมายติดตามอ่านได้ในหนังสือดวงชะตาปีพุทธศักราช 2553 ที่จะวางตามร้านหนังสือทั่วฟ้าเมืองไทยเร็วๆนี้ครับ พุทธบูชาเทวบูชาในการบูชาพระเสาร์การบูชาพระเสาร์ควรกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกหรือควรมีเทวดาพระเสาร์เหรียญเทวดาพระเสาร์ภาพเทวดาพระเสาร์ไว้คุ้มครองรักษาอย่างไรก็ตามทีนะครับเทพยดาพระเสาร์เป็นเทพแห่งความอดทนอดกลั้นเป็นเทพแห่งความรับผิดชอบผู้ใดได้บูชาเทพพระเสาร์ก็จะมีตบะเดชะบารมีดุจเช่นเดียวกับองค์พระเสาร์เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมก็แนะนำให้ไปไหว้พระเสาร์ปางนาคปกที่หอพระในศาลพระหลักเมืองกรุงเทพมหานครหรือจะที่ใดก็ตามทีที่มีพุทธรูปปางนาคปรกก็ให้ไปไหว้พระทำบุญอุทิศบุญให้เทวดาพระเสาร์หรือเหรียญเทวดาพระเสาร์ที่จัดสร้างโดยสถาบันพยากรศาสตร์เพื่อนำรายได้ไปสร้างหอประวัติศาสตร์โหรและอุทยานเทพเป็นรูปพระเสาร์อยู่ในเหรียญทรงเสือที่มีลักษณะสง่างามหน้าเกรงขามมีอำนาจและบารมีซึ่งมีภาพเทพพระเสาร์หรือเหรียญพระเสาร์ไว้ประจำตัวประจำบ้านก็จะเป็นมหามงคลครับและทุกครั้งที่ทำบุญก็ให้อุทิศบุญกุศลให้เทวดาพระเสาร์เทวดาผู้รักษาเราแล้วท่านจะได้มีกำลังประทานพรสร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณครับการสวดบูชาเทวดาพระเสาร์มีคาถาว่าอิติปิโสภควาพระเสาร์จะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุขังสัพพพยังสัพพโรคังวิรัชเยสัพพราพังพวันตุเมเอาละครับลำดับต่อไปเป็นภาพของพิธีมงคลพิธีมหามังคลาภิเษกเทวดาพระเสาร์จัดโดยสถาบันพยากรศาสตร์เพื่อปลุกเสกเหรียญเทวดาประจำวันเกิดทุกพระองค์ได้แก่เหรียญเทวดานพเคราะห์จะตัดตอนให้ดูเฉพาะเทพพระเสาร์ในพิธีมังคลาภิเษกเหรียญเทวดานพเคราะห์ที่พระโบสถวัดไตรมิตรและยังได้ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อีกหลายที่ครับเช่นที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีโดยเหรียญนี้ได้ผ่านพิธีอันยิ่งใหญ่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายปรารถนาจะมีเหรียญนี้ไว้ครอบครองบูชาก็ติดต่อได้ที่สถาบันพยากรศาสตร์ลำดับต่อไปให้รับชมรับฟังความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับบ้านของท่านจากพิธีดังกล่าวเพราะเหมือนยกวัดมาไว้ที่บ้านท่านเชิญพนมมือเข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลได้เลยครับ
ลำดับต่อไปจะได้บูชาพระเสาสเทวาด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีม่วงอย่างละ10ซึ่งสถิตอยู่ทางทิศหรดีแห่งภูเขาพระสุเมรุได้จุดบูชาพระเสาสเทวา ชัยยะชัยยะอิติปิโสภควาอาจารย์ลักษณ์อาจารย์พิพัฒน์และ คุณชินพร้อมด้วยคณะญาติมิตรทั้งหลายจะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบพระเสาเทวาด้วยหัวผีตายโหง10 หัวจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระเสาผู้มีฤทธิ์ขี่เสือทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศาแล้วท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปปุพพเทหทวีปและชมพูทวีปและท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาเหรียญพระเสาสเทวาพระสยามเทวาธิราชเพื่อพิทักษ์รักษาคุ้มครองชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้10 ปี เวียนรอบราศีเมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์กันดุลพิจิตธนูมังกรกุมมินต้องลักต้องจันทร์ประเคราะห์ตัวนอกต้องประเคราะห์ตัวในต้องประเคราะห์ตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปโนติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชัยยะชัยยะสัมมาขมาชัยยะชัยยะสุระเทวะข้าแต่พระเสาเทวราช ลงอำนาจศัตรูสยองสีกายคล้ำดำมองเป็นหมึกมัวอาภรณ์สลัวสีครามข้ามขีพยัคฆาเที่ยวพยองเดชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศหอละดีลุงโลกธาตุขอเชิญเทวราชรับวรามิธูปเทียนดอกไม้ วิจิตแต่งตะการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสซึ่งอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศพร้อมด้วยคณะญาติมิตรทั้งหลายปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าพิทักษ์รักษาเหรียญพระเสาสเทวาพระสยามเทวาธิราช เพื่อพิทักษ์รักษาคุ้มครองชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายานานจงบันดาลความสุขสวัสดีให้บังเกิดมีแก่ชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่าโลยล่วงปวงศัตรูคิดลาย เลงพินาศโลกภัยอุบาทยายายีพูดผีปีศาจและดาวลาย อย่ารบกวนก็ให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่ล้วนสิริมงคลเจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติที่ยิ่งยงอายุยืน ก็ให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้วร้อยอยู่รังชราแพ้วพ่องน้ำกะเสมส ติเตือน
นิตังยามพนันตัสสะนิสินทานโท วนังอุทกามพินาเสติสัพพเมวะปริต สยังโสตินาคาปอุทานังยัญจะสาเทติตังคเน เทระสังคุลิมารัสสะโลกนาเทนะภา สิตังกปาทายิมหาเตชังปริตันตามพนา มะเห
ยะโต
โต
หังภกินิอริยายจาติยาชาโตนาภิ
หังกินิ
นามิสันเตจะปานังเยวิตาวโรเป เตนะสาเจนะโสติเตโหตุโสติกาปัสสะโพ โกสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตตาวิริยาม สาติโพจังกาจตตาปะเลสมาตุเปกโพจังกาสาเตเตสา สินามุนินาธรรมทากาตาภาวิตาภาหุเลกตาสังวาตัน ยเนปานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุปตาเยกัตมิงธรรมเยนาโตโมกาลานันจกา อิลาเนโดกิเตติตวาโพจังเกสัตเตสยิเตจตังอภินันติ โรกาโมเจงนุตังอเนเอเตนะสัจวาเจนะติเตโหตุสัพพทาเอกตาธรรมราชา เยนะปิปิลิโตโจนาเตเลนะตันเยวปนาเปตวานะ กลังนะโมติตวาจังอาปาตาตามอาวุธ อิดานะโสเอเตนะสัจวาเจนะติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจังอาปาตาตินันนัง ตินางมากังอัตกิเลสาวปาตาโนปาติตามัตเอเตนะสัจวาเจนะโส โหตุสัพพทา
ตลอดจนในลำดับต่อมานั้นมีพิธีกรรมที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารมีสมเด็จพระพุทธาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตเดียวแล้วก็ยังมีพิธีกรรมในอีกหลายที่เช่นวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุโขทัยวัดแคและวัดป่าธรรมโสพลครับซึ่งเป็นพิธีมังคลาภิเษกเหรียญเทวดานพเคราะห์หรือเหรียญเทวดาประจำตัวครับ ขอให้เทวดารักษาท่าน เป็นการน้อมนำเอาบุญของเทวดาน้อมนำเอาภาพรูปเคารพของเทวดามาให้ท่านระลึกนึกถึงท่านก็ได้เห็นว่า ปวงชนชาวไทยยังไม่ลืมท่านท่านจะคุ้มครองรักษาคุณใครปรารถนาครอบครองเพื่อร่วมทำบุญสร้างหอประวัติศาสตร์โหรติดต่อสถาบันพยากรศาสตร์ 029382115-6 ครับ